เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเซนนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า End the jojo game นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยที่หายกันไปนานนะครับ ก็ผมหายไป เท่าที่เห็นคลิปล่าสุดก็2เดือนนะครับถ้าโพสชุมชนก็หายไปเดือนหนึ่งนะครับ โอเควันนี้กลับมาในคอนเทนต์ สุ่ม stand สุ่ม random stand 5ตัวนะครับไป เล่นในโหมด1-1นะครับก็ผมเตรียมอะไรทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะ สลับไปหน้าสุ่มนี่ทุกคนนะหน้าสุ่มใหม่นี่ผมใส่ภาพ นะครับเพราะว่าคราวที่แล้วผมใส่เป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็เลย จะมองยากหน่อยเพราะว่าอันนี้ผมใช้ไม่ค่อยเป็นแต่อันนี้ผมใส่รูปมาละนะครับ มีทุกตัวในเกมแต่ถ้าไม่มีบางตัวก็ ไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มตัวที่1เลยนะครับ เอาแล้วตัวแรกของ ตอนที่กลับมาเล่น N นะครับคืออะไร ปะ เอซี่ไดมอนด์ ปะ ดีดี นะครับดี ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าด้วยเคซี่ไดมอนด์นะครับ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอตัดไปในคนหนึ่งก่อน ทุกคนเคซี่ไดมอนด์ นี่ ไดมอนด์เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน skin ก่อน นี่ผมขอ skin นี้แล้วกันนะครับ โอเค let's go ก็มีคนเดียวในเซิร์ฟนะครับ เอ็นนี่คนเขาก็ไม่ค่อยจะเล่นกันละ คนเล่นตอนนี้ก็เหลือ ตอนนี้นะเหลือ1,000 กว่าคนนะครับ ก็เอ็นก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับด้วยตัวแรกของเกมที่ผมเพิ่งกลับมานะว่าเอ็นเนี่ยผมไม่ได้เล่นมา เป็นระยะใหญ่ๆละ เอ็นผมไม่ได้เล่นมาเป็นระยะใหญ่ๆเลยผม ถ้าฝีมือมันไม่เหมือนเมื่อเดิมเหมือนเดิมตอนที่เคย อัดไว้เมื่อคราวที่แล้วก็ขออภัยแล้วกันนะครับ ว่าอันนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยได้ละ ไปละ ได้เวลาสวนเอาสวนไม่ได้ โอ้ได้ละ ได้แล้วได้ละ เฮ้ยไม่ทัน ช้าไปช้าไปเมื่อกี้เราทำช้าไป เฮ้ย เก่งพอสมควรเลยอ่ะ ผมโดนยันมุมด้วยโอ้แย่ละผมว่าผมตายแน่เลย เฮ้ยสวนได้อยู่ ไม่ได้วะทุกคนสวนได้ปะ ได้ครับสวนได้ครับมา เฮ้ยเราอาจจะชนะก็ได้นะเนี่ย เราอาจจะชนะก็ได้นะเนี่ย ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปเฮ้ยดึงกลับมาปุ๊บ ปั๊บ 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 ตายป่ะทุกคนเราพลิกได้ป่ะ ได้พลิกได้ตื่นเต้นตื่นเต้น ผมตื่นเต้นผมไม่ได้เล่นนาน <laughs> ตื่นเต้น ไม่ได้เล่นนาน ปล่อยเขาให้เอาซิลเวอร์ชาร์ลอตมาเพราะว่าได้04 04โอ้ยเต็มเต็มเลย เต็มเลยเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยนี่ โอ้ยโดนสวนแล้วอ่ะ คนโดนสวนแล้ว เออ เออ เล่นนานไหม มันอยู่เอ้ยค้าง เฮ้ยโอ้โหค้าง เฮ้ยตายกันโอ้โหไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายแล้วผมตาย ไม่เป็นไร เรายังเหลืออยู่เรายังเหลือ2-3ชีวิตโอ้ นี่ก็น่าจะได้อยู่ ขออนุญาตปิดเพลง ชอบเพลงเอ้ยไม่ ขอใช้ X ให้มันหมดก่อน เดี๋ยวตาต่อไปจะได้ใช้ได้ มา เมื่อกี้เขาบล็อกลอยนะแต่จริงๆสู้กับเคซี่เดมอนเนี่ยผมขอ ความรู้นิดนึงตัวเวลาสู้กับเคซี่เดมอนถ้าเรารู้ว่าโดนน่ะ เราไม่ควรจะบล็อกรอข้างหลังนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราบล็อกรอข้างหลังใช่ไหมแต่มันก็จะเข้าหลังอีก มันก็ไม่ได้จะเข้าหลัง 100% นะทุกคน ก็คือเราจะต้องใช้จังหวะเล็กน้อยนะครับเวลาจะกันท่านี้ ถามว่ามือใหม่นี่กันได้ไหมมันก็ได้นะ แต่มันก็กันยากหน่อยนะครับ ปั๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจัด เจ็บหนักเจ็บหนัก ครับทุกคน โอเค ชนะนะครับจริงๆผมไม่ค่อยสนมากหรอกจะชนะหรือแพ้แต่ อันนี้ผมเล่นเอามันเฉยๆเล่นเอาคอนเทนต์เล่นเอาความสนุกครับ ไม่ค่อยสนอะไรอยู่แล้วเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีคนเก่งกว่าผมอยู่แล้วมาเดี๋ยวเราไป สุ่มตัวที่2กันนะครับมาทุกคนครับตัวที่2นะครับ ไปโก ครับตัวอะไรเอ่ย ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห The World นะครับ The World ปะ The World The World ไม่เลย The World แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับนะเอ็น นะครับช่วงนี้คือ ห่างหายว่างๆกันไปนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรอัปเดตก็ไม่ค่อยได้มา ตอนนี้ดูเหมือน คู่ต่อสู้ผมจะแหลกมากมัน แหลกไหมอ่ะก็น่าจะแหลกนะ อ่ะเรารีบจบเลยดีกว่า ได้ไม่กินเวลามาก ครับอ่ะโอเค ครับโอเค สำหรับ ตัวที่สองก็ประมาณนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราสลับไป ดูตัวที่สามทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สามกันว่าจะได้อะไร มันก็จะอยู่แถวๆแต่ ปั๊บ ปั๊บ Silver Charlotte ไหมหรือว่าทัก ปุ๊บ Silver Charlotte โอ้ย โอ้ยโอ้โห Silver Charlotte มา Silver Charlotte Silver Charlotte ทุกคนนี่ชาลอต เลย Silver Charlotte เอา skin นี้เลยนี่ผมชอบ skin นี้สุด นี่ ครับมาเรากดหาคู่เลยผมตัดไปตอนที่เราจะ battle เลยมาทุกคนเริ่มได้ละ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งก็ Silver Charlotte เหรอ อ๋อไม่ใช่ เซิร์ฟ Japan ไป โอ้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 
Jotaro にも秘密のチャリオッツの奥の手だぜ。
เออโดน นี่ไงอุ้ยเอาอ่ะ ตุนสีทุกคนตุนสี เฮ้ย โดน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนสวนโดนสวน เฮ้ยโอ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 ้ย สวนมาทุกคนโดนสวน เฮ้ย ปั๊บ เฮ้ยโอ้โหโดนสวนอีกแล้ว โดนซ้อนอีกแล้วทุกคน แบบซ้อนอีกแล้ว โดนซ้อนบ่อย นี่เดี๋ยวผมขอปรับตัวกัน เพราะผมไม่ได้เล่นนาน
シルバーチャリオッツプラスアルビスシン二刀流。
เฮ้ย ปั๊บ เฮ้ย ครับยังไงตอนนี้ผมก็ชนะเพราะว่าผมเปิดต่อยรั้วก่อน
Jotaro にも秘密のチャリオッツの奥の手だぜ。
เออโดน นี่ยังใช้ได้เสมอเลยนั้น ตอนนี้ผมเสียวเขาใช้สะท้อนสุด แต่เขาก็คงไม่ใช้เพราะว่า ผมว่าเขาโดนเยอะอยู่ โดนส่วนครับ ครับ โดน ปั๊บ ปั๊บ ตอนนี้ผมเหลือชีวิตเดียวถ้าเกิดตานี้ตายก็คือตายเลย
ジョータロにも秘密のチャリオッツの奥の手だぜ。
นะ โอ้โหตัวของตัวเองเนอะ แพ้แล้วล่ะ โอเค ไม่เป็นไรถึงรอบ3เราจะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับเอ้ยเมื่อกี้ไม่ตายแต่ไม่เป็นไร โอเค GG เกมก็ต้องแพ้ไม่ชนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปตัวที่4เลยนะครับโอเคทุกคนตัวที่4 ปั๊บโอ้โหเดี๋ยวเวอร์ละ งั้นเดี๋ยวตัวซ้ำผมขอสุ่มใหม่แล้วกันนะ โอเค เพราะผมไม่อยากใส่ภาพใหม่ แหละขี้เกียจ ยิมสันน่ะอุ้ยได้ตัวข้างๆกันเลย เห็นอยู่สองคนในเซิร์ฟเฮ้ยแต่ได้สู้ไหม โอเคซีเดมอน เฮ้ยสู้ยากๆซีเดมอนเป็นตัวหนึ่งที่สู้ยากนะ ครับตรง ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย โอ้โหไม่จริง ไม่จริง ผมใช้สะท้อนไม่โดน ก็รอ cooldown เลยนี่ผมจะให้ดู รอดูจังหวะนะครับ ปั๊บ รอจังหวะเขายิงปั๊บอย่างนี้เห็นไหม คือมันต้องใช้เทคนิคเล็กน้อยครับ คือมันยังไงมันต้องดูดีๆครับมันต้องค่อนข้างเพ่งสมาธิเพ่ง ค่อนข้างมันต้องเพ่งเล็งดูหน่อยนะดูดีๆครับมันต้องดูดี เริ่มจะแพ้เหมือนกันนะเนี่ย ครับเฮ้ย โอเค อยู่เลย ออกแตก โอเค พักเลยก่อนไม่ไหวละจะตาย มา เฮ้ย ป๊อป เฮ้ย แหลก ป๊อปโอ้โห โอ้ แหลกเว้ยแหลกเว้ย นี่มันแหลกจัดเลย ไม่โดน โอ้โหแหลกแหลกแหลก โอเค อาการมันกระตุกมัน มาบ่อยหน่อย ครับ ไม่ตายยังไม่ตาย โอเค ตาย โอเค นี่ค่อนข้างที่จะ นะเพราะว่ามันแหลก โอเคเฮ้ยชึบ เฮ้ย ก็
時間の消し去って飛び越えさせ
โดนัท
確実に消え
ดีครับ โอเคบาย โอเค คู่ที่2ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ใช่คู่ที่4นี่ขอโทษคู่ที่4นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป ที่5เป็นคู่สุดท้ายไม่ใช่เป็นตัวสุดท้ายที่เราจะสุ่มอ่ะสุ่มเลย อะไรเออ The Hand มานี่ The Hand นะ The Hand Hand เอ้ยผมไม่ได้จับ The Hand มานานละ ไม่ค่อยได้เล่นมากนะครับ The Hand เห็นไหมไฟสีเหลือง โคตรเจ๋งอ่ะ ทำหนึ่งผมปิดเพลงกัน เฮ้ยชึบ มีอยู่ข้างนี้อยู่ตอนนี้มาดีตอนนี้มาดี แย่ละแย่ละ แย่ละ แย่ละแย่เป็นอย่างแรง แย่เป็นอย่างแรงแย่เป็นอย่างแรงแย่เป็นอย่างแรง <laughs> ยัด ยัดมุม ยัดมุม เออผม มา เฮ้ย ปั๊บ แหม เขาเรียกว่าเทคนิค Jotaro ยอดนะครับ Jotaro ใช้ไวสเนก Jotaro ใช้ไวสเนก เขาไม่ใช้ Star Platinum แล้วแต่เขาไปเปลี่ยนเป็นใช้ White Snake แทน โอ้โดนขโมยแล้ว ตายตาย ไม่น่ารอดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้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  ปึ๊บ ครับ เฮ้ย จึ๊บ เฮ้ยพุ่งต่อ เฮ้ย ตายตาย ตาย จริง คือ ตาย อันนี้ตาย อันนี้2-2เท่ากัน โอ้ยพี่จริงเพลง เชิงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยัดยัดยัดมัน ป๊อปป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปโอเคทุกคนเป็นไงกับ คอนเทนต์ สุ่มสแตน5ตัวแล้วก็เอาไป PVP ครับในตัวไหนก็เอาไป PVP อันนี้ก็ถือว่าเป็นดีอันนี้ก็ถือว่าใช้ดวงนะครับว่าผมก็มีบางตัวที่เล่นไม่ค่อยได้นะครับ ก็อย่างจะเป็นทักครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมเล่นไม่ค่อย เป็นนะครับทัก คือตัวมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ คือผมก็อยากให้มันปรับนะทักเนี่ยคือตัวมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ตอนแรกเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็คิดว่าทักมันจะเก่ง แต่จริงๆก็ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะแต่ว่ามันไปทางควรซะมากกว่านะครับเป็น ทาง ถามว่ากลางไหมก็ไม่นะ ตัวก็โอเคแต่ skill C มันได้ นะครับโอเค เอาเถอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เจอกัน หน้า